สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม นิว ทูมอร์โรว์ นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงสัตว์โลกน่ารักอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับ นั่นก็คือเขียดบัวนะครับ หรือเขียดจิก หรือเขียดใบบัวนั่นเองนะครับ นี่ครับ ลำตัวสีเขียวนะครับ ข้างลายๆแบบนี้นะครับ นี่คือเขียดบัวนะครับ น้องก็มาหากินแมลงตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งผมไม่เห็นนานมากแล้วนะครับสำหรับเขียดบัวนะครับ ลวดลายก็สวยดีนะครับ บนตัวน้องนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ น้องน่ารักมากเลยนะครับ อันนี้ถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะครับ นี่ หาแมลงกินเป็นอาหารนะครับ เนี่ยครับ ออกมาตอนช่วงฝนตกนะครับ ซึ่งบ้านผมนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับสำหรับเขียดใบบัวนะครับ มีหลายชื่อนะครับ เขียดบัว เขียดใบบัว เขียดจิกนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ จะเรียกกันนะครับ เนี่ยครับ น้องน่ารักมากครับ สัตว์โลกน่ารัก เขียดจิก เขียดใบบัว